สวัสดีครับ พามาชมทะเลสวยๆนะครับ ก็คือตรงนี้คือจุดชมวิวแหลมขามนะครับ ศูนย์ฝึกทหารใหม่ ทะเลตอนเช้าๆนะครับ น้ำใสสวยงามมากนะครับ แต่วันนี้คลื่นค่อนข้างจะแรง
ไลฟ์สดเหรอ
ครับผม คลื่นค่อนข้างจะแรงหน่อยนึงนะครับ ก็เลยไม่กล้าพาเด็กๆลงเล่นน้ำก็พาเด็กๆมานั่งชมวิว
สิบเจ็ดสิบเจ็ดหนูหาให้นะ
น้ำใสมากเลยนะครับ จุดนี้น้ำใส
แปด
สามารถลงเล่นน้ำได้นะครับ
แปดอยู่ไหน
แต่ว่าวันนี้
แปด
นักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยเยอะด้วยนะครับ ช่วงนี้
ปะการังเหรอ
เพราะว่าเป็นช่วงมาตรการโควิดแล้วเรายังไม่สามารถเปิดรับนักท่องเที่ยวได้นะครับ
ปะการัง
ไม่ลงไปลึกลูก
หนูจะเอาปะการังไปปล่อย
โอ้โหปะการังที่ไหน
นี่เลย
น้ำทะเลใสสวยงามมากเลยนะครับ น่าเล่นมาก แต่วันนี้ลมแรงนิดนึงก็เลยไม่ได้พากันลงเล่นน้ำนะครับ
รอพี่
น้ำใสมากนะครับ เหมือนอยู่เหมือนน้ำเวลาเราไปเที่ยวเกาะเลยนะครับ น้ำใส มองเห็น แต่ว่าตรงนี้ก็จะมีแต่โขดหินเยอะหน่อย ถ้าลงเล่นน้ำก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ แต่พี่ๆทหารก็บอกว่าลงเล่นได้ พาชมวิวโดยรอบนะครับ